Part of your life. เฮามาเที่ยวลาวมาลิ้นนำกัน มาสร้างสรรค์ໃຫ້ປະເທດເຮົາໃຫ້ກ້າວໄປ.
ค่ะจนกว่าผู้ชายจะกลับ
โอ้โห ลูกใครวะ
ไปฟ้องแม่เลย สบายดีวันนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วซ่องนกสาวลาวเซโนมื้อนี้สาวนกกับสิพาทุกคนมาเชียร์บานกันเนาะซึ่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่าไผเป็นไผเนาะแต่เฮาก็สิมาเชียร์แบบ เฮาสิเชียร์ทีมเสื้อขาวเด้อแบบ ทีมเสื้อขาวน่ะหล่อแฮงว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเชียร์ติดขอบสนามกันเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าทีมใดสิชนะ หลังจากไปทำบุญมาเนาะเฮาก็สิมา เชียร์บาน จุดประสงค์ของเฮาก็มาเชียร์บานเด้อบ่ได้มาแนวอื่นเด้อ ป๊าดทุกคน ผู้บ่าวแต่ละคน แต่ละคนงานดีมากเลยอะ อุ๊ยมาทางนี้แล้ว ไปแมตตี้ ไปทางนู้นเหรอ มื้อนี้เรามาเชียร์ติดสนามเลยเนาะ เชียร์ทีมใดเด้เฮา ใส่เสื้อขาว อ๋อทีมเสื้อขาวโอ้ยนี่ทีมนี้เด้อนี่ อันนี้จะเป็นทีมเสื้อแดง พี่ตี้เข้ามาหน่อย ว้าว เฮ้ย คนไหน เสื้อนี้เหรอ คนนี้เหรอ
ขาวรองเท้าขาวค่ะ
เสื้อขาวรองเท้าขาว เฮ้ย นัตตี้บอกว่าคนเสื้อขาวรองเท้าขาว อุ้ย วันนี้เราจะมาเชียร์ติดขอบสนามเลยเด้อ วันนี้เราจะไม่กลับบ้านนะ <laughs> เราจะมาเชียร์บอล ว้าว อุ้ยตกใจดิ อุ้ยมักบานมาก เสื้อขาวรองเท้าขาวไม่ใช่เหรอ เอ้า คนนี้ก็นะ อุ้ยงานดีทุกคนอ่ะ งานดี อย่าเพิ่งกลับนะ
ติดขอบสนามเลยนะจ๊ะ
เชียร์ติดขอบสนามจ้าถามสิว่าเชียร์ใคร
เชียร์ทีมไหนคะเสื้อแดงหรือเสื้อขาว
เชียร์ เสื้อขาวจ้า เอามาพี่
มายืนฝั่งนี้ดิ
เสื้อขาวของหนู
นะเสื้อขาว
เสื้อขาว
โอ้ยเสื้อขาว
ของใคร
ของหนู
ของหนูว่าซ่าน
รองเท้าขาวของหนู
รองเท้าขาวหมดนะ
นี่ ขาวส้มนั่นน่ะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าด้วย
ของหนูไม่ตีบอกของหนู
เฉพาะสีเหลืองเอ้ยเฉพาะสีขาวนะ
คนไหนรอมาตี้
เมตี้อย่างเงี้ย
ถุงเท้าขาว
เมตี้อย่างเงี้ยของพี่นกนะ
อย่างเงี้ย
ถุงเท้าขาว
รองเท้าขาวของพี่
คนไหนล่ะถุงเท้าขาวอ่ะคนไหนรอ
แล้วถ้าหนูเข้าไปนะ
เข้ามาเลย
เข้าไปดิตี้นี่ยืนตรงนี้
นู่นคนนู้นคนนู้น
เข้ามานั่งตรงนี้
หน้าคนที่วิ่งอยู่ตรงนั้นคนนี้
โอ้มิตี้ อุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอ๋อไม่เข้า
ขอด้วย
ตี้เชียร์ทีมไหนเข้าดิ
สีขาว
ทีมสีขาวเหรอ
เอาถุงเท้าขาว หน้าที่วิ่ง
ถุงเท้าขาวเยอะนะ
โอ้ยถุงเท้าขาวสีขาว
เสื้อแดงก็ถุงเท้าขาว
เฉพาะสีขาว
แดงเปล่า
หรือว่าถุงเท้าขาว
ทำไม เขาไม่เขียนเบอร์เนาะ
ใช่เขาไม่ใส่เบอร์สีขาวอ่ะ นี่ไง 26 นะ
เราจะได้เชียร์ถูกอ่ะ
ใส่เบอร์26
นั่นน่ะสีขาวที่ไม่ใส่เบอร์นั่นน่ะ สีขาวรองเท้าขาว
ทำไมลูกบอลไม่มาทางเราบ้างอ่ะ
ขาวส้มอ่ะ
นี่ไงมาแล้วโอ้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 ระวังนะจ๊ะ
บอลไม่มาทางเราบ้างเลยเหรอ
เรากลับ5 ทุ่ม
กลับ5 ทุ่ม
ใช่
ตายแล้ว
ยืนถ่ายจนกว่าผู้ชายจะกลับหมด
โอ้โห ลูกใครวะ
ไปฟ้องแม่เลย อยากให้อันแม่วินมาดูคลิปนี้จังเลย
พอพิมพ์จะได้ลูกเขยไว้เด้ มันตีเข้าไปถ่ายให้นะนกดิ
เออเข้ามาหน่อยพี่
ไม่เข้า
ทำไมลูกบอลไม่มาทางเราบ้างอ่ะ คือยังบ่เห็นยิง คือยังบ่เห็นยิงเขาเนาะ เอ้า เอ้า เอ้ย เอ้าเอ้ย เสื้อขาวมาแล้วว้าว ยังไงเสื้อขาวคนนี้ใช่ไหม โอ้ย นี่ของพี่
ของหนู
หัวแดงก็โอ้ย ของพี่เบตตี้
อะไรเนี่ย
เบตตี้ของพี่
ไปดูเลยเข้าไป ไม่งั้นไม่ได้ไม่เข้าไป นกไม่ออกมารับ
นี่ก็
ต้องออกไปรับเลยต้องออกมา
อ๋อรับ
มารับกันแน่
มาเร็ว
มาดิ
เร็ว อ่ะ ตามมา มา มาเร็วมาเร็ว
วันมา
19สู้สู้
โอ้จะตะโกนเขาจะโดน
อุ้ย ว้าย19
เรียบร้อยครับ
ว้าว อุ้ย โห น้ำเลย มิตตี้เชียร์คนไหน
ไม่รู้
ขาวไม่ตี
ของพี่นกรองเท้าขาว
ของหนู
ของพี่นก
รองเท้าขาวของหนู
ของพี่นก
ห้ามแย่ง
โอเคโอเค
ชอบแย่งคนอื่น
ฟ้าทุกคนแบบเขามานี่ตั้งแต่ เลิกงานเนาะมานั่งกันเชียร์บ้าน จนค่ำยังบ่ทันได้กลับ เชียร์ติดขอบสนามเลยว่าซั่นแย่งอันนักฟุตบอลกับน้องแมตตี้ตี้มาแล้ว คือสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้จังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจแก่ช่องนกสาวลาวเซโนแน่เด้อแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาและก็บ่ข้ามโฆษณาให้สาวนกแน่เด้อบ๊ายบาย กลับกัน ว้าว บ๊ายบายกลับแล้ว